กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมสัมภาษณ์ อัตถาวงศ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย ขออภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และขอแสดงความชื่นชมกับรัฐบาลโดยการนำของพระท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ได้จัดสรรงบประมาณโดยยึดหลักความสำคัญตามลำดับอย่างเป็นธรรมและทั่วถึงโดยเฉพาะงบประมาณด้านการลงทุนโดยไม่ได้แบ่งแยกว่าเป็นพื้นที่ของสสฝ่ายค้านหรือสสฝ่ายรัฐบาล ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเองเคยมีเพื่อนเคยมีคนรู้จัก ที่อยู่ในภาคใต้ ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลในอดีตของพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชน แม้กระทั่งวันนี้เป็นพรรคเพื่อไทย ก็จะได้ฟังคำพูดกันแหนกันแหนจากเพื่อนที่เป็นคนทางภาคใต้ว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลงบพัฒนาต่างๆก็จะไปพัฒนาแต่ทางภาคเหนือภาคอีสาน และวันนี้ ผมเองก็ได้ยินสมาชิกผู้ทรงเกียรติในสภาแห่งนี้ก็ยังไม่ลืมคำพูดเก่าๆโดยเฉพาะ ท่านเอาคำพูดของอดีตนายกทักษิณซึ่งเคยพูดไว้ในอดีตให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่จังหวัดนครสวรรค์ ผมเองเชื่อว่าคำพูดของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณในขณะนั้นคงจะเป็นการพูดกับเซาเย้าแย่ในวงสนทนาไม่ได้เป็นจริงเป็นจังอะไร ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าหากว่าคำพูดของอดีตนายกทักษิณในขณะนั้น แล้วใจท่านคิดแบบนั้นผมเชื่อว่าในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โครงการต่างๆในภาคใต้คงจะไม่เกิดขึ้น ผมจะขอยกตัวอย่างครับ ในจังหวัดสงขลา ซึ่งในขณะที่ท่านอดีตนายกทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ขณะนั้น ไม่ได้มีสสพรรคไทยรักไทยแม้แต่คนเดียว แต่งบประมาณที่นำไปพัฒนาโครงสร้างต่างๆโดยเฉพาะโครงสร้างในการลงทุนในจังหวัดภาคใต้ ผมจะขอยกตัวอย่างในจังหวัดสงขลาครับ ถนนสี่เลน จาก จังหวัดสงขลาข้ามเกาะยอไปอำเภอสิงหนครและไป อำเภอสทิงพระ เชื่อไหมครับว่าถนนเส้นนั้นมีสะพาน ซึ่งเรียกว่าสะพานตินสุรานนท์ ซึ่งเป็นสะพานที่สร้างสวยงามมาก เพื่อให้พี่น้องจากเกาะยอขึ้นฝั่งได้ทั้งสองด้านและพี่น้องจากนครศรีธรรมราชพี่น้องจากจังหวัดต่างๆก็ใช้เป็นเส้นทางสัญจรไปมา ท่านประธานที่เคารพครับท่านอดีตนายกทักษิณเห็นว่าสะพานเส้นนี้ในอนาคตนั้นมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจ จะต้องมีการสัญจรการจราจรแน่นหนาท่านก็ได้อนุมัติงบประมาณในขณะที่ท่าน มีตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับซึ่งเรียกว่าสะพานติณสูลานนท์ และก็ยังมีโครงการต่างๆอีกหลายโครงการอาทิเช่น โครงการก่อสร้างหอประชุมนานาชาติ ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือเราที่เรียกว่ามอหาดใหญ่ โครงการก่อสร้างสะพานที่เชื่อมระหว่างอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา มาจังหวัดพัทลุงซึ่งพี่น้องทั้งสองจังหวัดนี้จะไปมาหาสู่กันเนี่ยต้องอ้อมไปทางอำเภอหาดใหญ่ไปทางสงขลาแล้วถึงจะได้กลับมาหากันจะทั้งสัญจรไปมาทางลัดก็ด้วยทางเรือ แต่วันนี้พี่น้องอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาสามารถมาจังหวัดพัทลุงด้วยเวลาไม่เพียงกี่นาทีก็มาถึงกันได้นั่นคือตัวอย่างหนึ่งว่าคำพูดที่ท่านกระเซ้าเย้าแหย่ในวงสนทนานั้นไม่ได้เป็นคำพูดที่มาจากความตั้งใจของอดีตนายกทักษิณชินวัตรผมเองจึงขอยกตัวอย่างให้ท่านประธานได้รับทราบท่านประธานที่เคารพครับในการจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็เช่นเดียวกัน ผมเชื่อผมได้หยิบเอกสาร ฉบับที่สามงบประมาณรายจ่ายประจำปีของกระทรวงคมนาคม ผมเปิดดูตั้งแต่หน้า แปดสิบสี่ ไปจนหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นงบประมาณที่จัดให้กับกรมทางหลวงแผ่นดิน งบประมาณจำนวนนี้ครับผมไล่ไปตั้งแต่หน้า แปดสิบสี่ ไล่ไปไล่ไปครับถึงหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นงบประมาณที่เอาไปก่อสร้างและแก้ไขซ่อมแซมถนนในจังหวัดภาคใต้เป็นจำนวนหลายพันล้าน และถ้าเปิดต่อไปครับไปดูหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ถึง สองร้อยหกสิบสาม เป็นของกรมทางหลวงชนบท ก็เช่นเดียวกันครับเป็นงบประมาณที่เอาไปใช้จ่ายพัฒนาโครงสร้างในด้านของถนนหนทางในจังหวัดภาคใต้เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะหน้า สองร้อยยี่สิบ ครับเฉพาะกิจกรรมพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกสองร้อยแปดสิบกว่าล้านนั่นคือการกระจายงบประมาณอย่างเป็นธรรมที่รัฐบาลนี้ได้จัดทำผมเองก็ไม่ขอแสดง ความคิดเห็นผ่านไปยังท่านประธานไปยังสมาชิกที่เป็นห่วงเป็นใยว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม ท่านประธานที่เคารพครับจะเห็นว่าถึงแม้ว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร จะเป็นนักการเมืองหน้าใหม่แต่ท่านก็มีวุฒิภาวะการเป็นผู้นำท่านได้แสดงวุฒิภาวะการเป็นผู้นำไม่ได้ด้อยไปกว่านายกรัฐมนตรีในอดีตของประเทศไทยคนใดๆ ผมเชื่อว่าใครก็ตามครับท่านประธานที่เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร คงไม่มีใครคิดว่าตนเองเป็นนายกรัฐมนตรีของจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งคงไม่มีใครคิดว่าตนเองนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีของภาคใดภาคหนึ่ง แต่ผมเชื่อว่าทุกคนเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยและเป็นรัฐมนตรีเพื่อคนไทยทุกคนครับขอบคุณครับมาครับท่านประธานครับ